ดีครับพบกับช่องพระสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับ ช่องทางการติดต่อช่องนะครับสามารถสแกน QR code มาได้นะครับหรือโทรมาที่เบอร์ 0819923750 นะครับ ID Line ก็ 0819923750 นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ มาชมพระกันนะครับ <laughs> ยังไม่หายหวัดดีนะฮะ องค์แรกนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตซูมหน่อยนะครับ องค์แรกนี่จะเป็นพระสมเด็จ พิมพ์อกคุดเศียรบาทนะครับ อันนี้เป็นของหลวงพ่อสุพจน์วัดสุทัศน์นะครับอันนี้เป็นพิมพ์นิยมของท่านเลยนะครับ ด้านหลังปั๊มตานะฮะ องค์นี้มีหักซ่อมนะครับเห็นรอยซ่อมไหมครับอันนี้ซ่อมดีมาดีนะครับแต่ยังไม่ฝีมือเท่าไหร่นะ นี่นะหักตรงนี้นะ นี่นะ เดี๋ยวก็ประมาณขึ้นไปตรงนี้นะครับนี่นะ ตรงนี้นะ ก็หักน่าจะหลายชิ้นอยู่นะแต่นี้ก็ซ่อมมาดีนะฮะ ตอนเช่ามาทีแรกก็ไม่เห็นนะครับ เพราะว่าพระอยู่ในตลับ นะ ตลับสแตนเลสนะฮะเราก็ดูไม่ได้นะครับไปแกะมันไม่มีอุปกรณ์ที่จะแกะนะฮะ กลับมาบ้านถึงมาส่องดูโอ้ นะครับ เช่ามาในราคาพระไม่ชำรุดนะครับโอ้โหเนี่ย <laughs> ถ้าชำรุดเราเห็นในทีแรกราคาน่าจะต่ำกว่านี้นะ นี่นะหักกว่านี้นะนี่นะ นี่ มันจะวก ก็จะหักแล้วก็กระเทาะขออภัยนะ หักเนี่ยแล้วก็ขึ้นบนไปเนี้ย นี่กล้องคอยจะซูมนิ้วผมนะนี่หักนี่แล้วก็ดึงขึ้นมานี่นะ ประมาณนี้จะมีรอยซ่อมปิดแผลไว้นะครับเนี่ยตรงนี้นะ แล้วก็มานี่นะ อันนี้ยังไม่เห็นนะเดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูนะ เดี๋ยวผมเอากล้องมาไว้ตรงไหนนะแป๊บนึงนะ นี่นะเห็นรอยแผลนะฮะ เหมือนจะหยุดตรงนี้นะฮะทีนี้มันก็มีรอยมานะฮะ อันนี้เหมือนรอยเขาเกลี่ยไว้ป่ะมันไม่ทราบนะ แต่ว่าพูดถึงซ่อมดีนะครับองค์นี้นะฮะซ่อม แต่ว่าไม่ฝีมือเท่าไหร่นะฮะ ถือว่าเป็นพิมพ์นิยมใส่ตลับไปก็ไม่มีใครรู้นะฮะ นี่นะเหมือนรอยโปะไว้นะ นี่ นี่ องค์นี้ผมเปิดไปที่450 บาทนะครับถือยังเป็นพิมพ์นิยมนะฮะ เสียดายมากเลยนะครับ นี่ครับ เป็นพิมพ์อกกุดเสียนบาทนะครับหลังปั๊มยันนะครับ450 บาทนะครับ ต่อมานี่เป็นพิมพ์วัดเกตนะครับนี่ฮะเนื้อหาดีมากเลยนะครับ นี่ มีฝนหลังฝนข้างนะครับนี่เห็นไหมครับเอกลักษณ์ วัดเกตชัยโยนะครับ นี่ แต่นี้มันจะเป็นพิมพ์เป็นนอกพิมพ์นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ไม่ใช่เป็นพิมพ์นิยมนะครับ แต่ว่าเนื้อหานี่แกร่งได้ตามสูตรวัดเกตชัยโยเลยนะครับให้ดูเนื้อหานะฮะ นี่ฮะดูเนี่ย เนื้อแบบนี้นะหาไม่ได้ง่ายนะครับ นี่มีรอยฝนด้วยนะครับ นี่ ดูเนื้อหานะ แม่ผมก็จับมันถนัดแล้วเดี๋ยวเอาใหม่นะ นี่ครับ องค์นี้ผมเปิดไว้ที่500 บาทแล้วกันนะครับนี่นะเผื่อใครชอบเนื้อหาแบบนี้นะครับ นี่นะฮะ500 บาทนะครับองค์นี้นะครับ องค์ต่อมานี่เขาว่าเป็น ของหลวงปู่ทิมนะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะฮะ นี่นะ มีฝังพลอยด้วยนะครับเป็นสมเด็จนะครับ นี่ฮะ นี่เม็ดพลอยนะครับ นี่ เนื้อหานะฮะ หลังยันมาปั๊มตาด้วยนะครับ นี่ครับ องค์นี้เปิดไว้ที่350 บาทนะครับองค์นี้นะ รวมส่งนะไม่มีหักซ่อมนะครับองค์นี้นะครับ นี่เป็นแค่รอยขีดๆธรรมดานะ มันเป็นรอยยางนะ ไม่ใช่รอยแตกรอยหักนะครับ นี่ องค์ต่อมานี่จะเป็น สมเด็จพิมพ์ฐานคู่นะครับหลวงพ่อสุพจน์วัดสุทัศน์นะครับนี่นะจะเป็นพิมพ์รองๆมาแต่ว่าเป็นพิมพ์เอกลักษณ์ของท่านเลยนะครับ นี่นะ เป็นพิมพ์รองมาจาก โอกุสเซนโตแล้วก็หลายๆพิมพ์นะฮะ นี่เอกลักษณ์นะด้านหลังจะเป็นรอยกระดานนะครับ เนี่ยเนื้อหนึกนุ่มนะเอกลักษณ์การตัดนะตัดขอบข้างนะ นี่นะ เนื้อหนึกนุ่มเลยนะครับ บาง สายบางกลุ่มเขาบอกว่าเป็นเนื้อวัดระฆังล้วนนะครับอันนี้ผมก็ไม่ทราบข้อมูลนะฮะ ว่าคำว่าเนื้อวัดระฆังล้วนเนี่ย คือเนื้ออะไรนะฮะ เนื้อแบบว่าได้จากวัดระฆังมานะ อะไรแบบนี้มวลสารนะแล้วก็ไม่เคยผสม มวลสารอื่นอะไร ประมาณนี้นะครับ นี่ลองต้องไปหาข้อมูลเอานะครับว่าเนื้อวัดระฆังล้วนหมายความว่าไงนะ ครับองค์นี้เปิดไว้ที่350 บาทนะครับองค์นี้นะครับ นี่นะ ไม่มีหักซ่อมนะครับอันนี้สภาพเดิมอันนี้ไม่ใช่ว่ากระเทาะนะครับอันนี้เป็นรอยที่เขาตัด ออกไปนะครับ หรือว่าไม่เต็มนะฮะ องค์ต่อมานี่นะครับ อันนี้จะเป็นปกโพเทวดานะครับหลวงปู่นาควัดระฆังนะอันนี้ออกเหลืองนะมวลสารเก่านะ นี่นะแต่องค์นี้โอ้โหหัก ครึ่งแบบนี้นะหักไม่ดีนะครับแบบนี้ นี่แล้วก็ซ่อมมาแบบแกไม่ได้ซ่อมปิดแผลด้วยนะ แล้วก็ผิวค่อนข้างเปิดนะครับ นี่นะแต่พระทางนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่อง พุทธคุณนะครับยังมีเหมือนเดิมนะครับ นี่นะมวลสารแบบ แน่นๆเลยนะ นี่นะเห็นมวลสารนั่นนะ เป็นพิมพ์เทวดาปกโพนะครับ นี่โหดูมวลสารนี่ครับ ขาวเต็มเลยนะ เนื้อเก่า ออกเหลืองเลยนะฮะ อันนี้มีหักนะฮะผมเปิดที่200 บาทนะครับตรงนี้นะครับถือว่า ได้ภาษีหลวงปู่นาคแล้วละครั้งนะครับ ครับ องค์ต่อมานี่เป็นพิมพ์ กุวัดพระบางกุวัดปากบางนะครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นตัวจริงหรือเปล่านะฮะเผื่อเพื่อนท่านใดชอบนะครับ นี่นะเนื้อหาแบบนี้นะ บางทีก็เกจิท่านอื่นท่านก็สร้างไว้เหมือนกันนะครับ ผมเคยเจอนะแต่ผมลืมชื่อท่านไปแล้วนะครับเนื้อหาแบบนี้เลยนะฮะ จะมีปั๊มตาตรงนี้นะครับนี่นะ แต่ตรงนี้ไม่มีปั๊มนะฮะ องค์นี้เปิดไปที่200 บาทนะครับองค์นี้นะครับ200 บาทฮะ นี่ องค์สุดท้ายนี่นะครับแต่แรกผมคิดว่าเป็น นางกวัก กระดูกผีของหลวงพ่อพุ่มวัด โคกสวายนะครับ โคราชนะฮะอันนี้ พิมพ์แบบนี้มีนะฮะแต่ผมยังไม่แน่ใจต้องไปดูอีกทีนะว่าใช่ป่ะนะยังไม่ได้ค้นดูเลยนะฮะ เดี๋ยวดูเนื้อหานะ นี่นะครับ เริ่มนะฮะ อาจจะเป็นเกจิท่านอื่นนะครับนี่นะ นางกวักองค์นี้เปิดไว้ที่200 บาทนะครับ นี่นะ สุดท้ายนี้ฝากช่องเลยนะครับ ช่องพระสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับช่องทางการติดต่อช่องนะครับสามารถโทรมาที่เบอร์ 0819923750 นะครับ ID Line ก็ 0819923750 นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ชอบพระองค์ไหนรายการใดนะครับสามารถแคปหน้าจอส่งมาทางไลน์ได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ